ดีพี่น้องทุกคนมาพบกับสองนุชกร Channel พอกันกันมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าได้จ้า บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเบิ่งเป็นอาทิตย์ละพี่น้องเอ้ยยากเฮ็ดงาน กำลังเคลียร์งานแล้วหมู่บ้านนี่แล้วเขาก็ขึ้นเขาป่าขึ้นภูพอดีพี่น้องเฮ็ดบดก็ออกเขาได้ยินเขาว่าเฮ็ดบดออกจักสิมาทันมันออกอ่อนคือดอกแก่พอดีพี่น้อง ไปพี่น้องเขาก็ขึ้นมาหอดผู้หอดหยังกันล่ะหอดปลาหอด ปลาเฮ็ดปลาหยังกันล่ะป้าพี่น้อง เอาสิย่างไปเบิ่ง ว่าค้อนนี้มันสิออกบ่ แต่ว่าอัน เฮ็ดเฮ็ดเผืองเฮ็ดหยังกับบ่นหูนะพี่น้อง ว่าได้หาเบิ่งอยู่จักมันสิออกบ่ออก เห็น ทางอำเภอบุญทลีเขาออกแซวอยู่ทางหน้าอยู่แล้วมันออกอยู่ เอาออกอยู่ตัวละ ออกอยู่ออกอยู่ โอ้ยเขาเบิด มันออกหลายอยู่
ไปล่ะ
นี่
อุ้ยเนาะ
มาบ่ทันดอกอ่อนมันพี่น้องเอ้ย
โอ้
มันติล่ะ พูดน่ะ เก็บไปซุปเนาะ เก็บซุปเก็บซุปพี่น้อง
เก็บไปสู่โอ้ย
พี่น้องเอ้ย เก็บซุป มาบ่ทัน อยากขึ้นมาอยากขึ้นมาหาเห็ดอยากงาน งานบ่แล้วก็เลยบ่ได้มาที่ละคุ้มให้มันแล้ว เห็ดซุปก็เอา ล้างมัน อ่อนอยู่ สีได้เนาะ อ่อนๆนี่เป็นแกงหมดเลยนี่ แกงหนึ่งหมดเลยนี่ โอ้ย ตัวไหนดึงยากเอามีดปาด อืมขาปอก ขออนุญาตเอามือเอามีดได้บาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อขยับก่อน ค้อนไม่แค้น แค้นหินเนาะ ฝนกระตกปล่อยๆเด้พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดเพิงเฮ็ดหยังกัน โมโหมันออกบ่ออกนะมันในหาเบิ่งดู เห็นแต่สองเอือนเพิ่นเอาลงทางเอือนทางนางอยู่ร้อยบ่ในหูว่าออกบ่ออกเพิ่นในเบิ่งอยู่ ไปหมดแล้วคุณน่ะ หลายเติบอยู่ นะพี่น้องบรรยากาศตรงภู กกใหม่กระโปรงหยอด กกห่างหู้ยหยอด บ่ได้มาดนละ จักเสียงนกเสียงกระหอก รอเบิ่ง มันเฮาสิได้เพาะดอกอ่อนบ่พี่น้องเอ้ย สิมีแต่ดอกสุบบ่ เฮ็ดบดนี่ มาบ่ทัน พออีกแล้วอุ้ยอ่อนอยู่เด้นี่ยังอ่อนอยู่พี่น้อง พอแกงได้อยู่ กว่าสิบ่ได้เฮ็ดอ่อนไปแกงที่ ก้อนใดมันออกสามก็อ่อนเนาะ ฝนถือมันเมิน มันหมด ดอกก็อ่อนอยู่ ปลายขาวก็มี
นี่ทางเหงาอู้ทางเหงามันก็ออกลายตัว
ใช่เอออุ้ย
ส่งสีมันนั่นละพี่น้องเอ้ยมัน
เออมันอยู่ดอกคือ โอ้ย ว่า ได้ยินข่าวเฮ็ดออก ยากมาแห่งงานก็บ่แล้วบัด เร่งเฮ็ดงาน โอ้ยคือปิดยากเลย มันถือมันเปื่อยเอาในนมน้ำเปื่อย
มาเอาไป
ตามมา
มันออกอยู่เหงามัน
เอออ่อนอยู่ด้วยล่ะ
อ่อนบ่
อ่อนอยู่นี่ ปลายขาว
เก็บเลยเก็บเลย
ไปซุปก่อน อ่อนอยู่น้องอันก็อ่อนน้องอันก็ปลายขาวน้องอันก็พอสุก ต้องบอกมันเปื่อยมันถือฝนเนาะ ฝนก็ดีแต่หัวปีแห้ง เอาดอกตัวนี้น้องมันเปื่อย เอาอยู่บ่เปื่อย เจียกขี้เจียกหนองกินน้ำแน่ โอ้ยดอกอ่อนก็มีดอกนี่ โอ้ ยเต็มกระตาล่ะ มันสิบ่ได้เก็บเห็ด ให้พี่น้องเบิ่ง ดอกงามเลย นี่เนาะ อุ้ยอ่อน เปื่อย ตรงนี้ล่ะ คน น้อยเติบอยู่ ตากับตาใหม่เก็บยังล่ะเฮ้ย
ป้อม
โอ้ยตัวมะขามป้อมก็มีได้พี่น้อง นี่ต้นมัน ขามป้อมป่า ต้นมัน มันโลนเนาะ กินปากหวานเอาน้ำหน่อย น้ำกินน้ำหวานเถอะได้นี่นี่
อืม
โอ้
นี่นะ
น้ำปอมปลาก็มีได้พี่น้องมา
ปอบปลาธรรมชาติ
ปัญญากรเก็บ หน่วยโลนมัน มีได้น้อยหนึ่ง โลน ไปพอละ นางต่อเฮา เห็ดอ่อนนี่คือนี่
งามนะ
เอองาอ่อนอ่อน มีอ่อนมีแก่มีเถา เห็ดซุป ไฟขาว ร่างเป็นตุ่มก็มีตัวละ ตุ่มหน่อยๆแดดออกอีกคือออกอีกก็ยักคือ ออกไรไปไหนเนาะก่อนนี่ ใบขาว เฮ็ดตีนปอก ไม่อ่อนอยู่ยึกได้เขาอยู่
เฮ็ดแซ่บ
เฮ็ดเสียได้เฮ็ดตีนปอก กินปลาเอาปลาเอาปลาอยู่เนาะ ออกอะไร เอา เฮ็ดล้างเขียว เต็มตาละ ถือกระตาไม้ได้นี่พี่น้องเลย ตัวนี้เห็ดอ่อนนี่
ตัวนี้อ่อน
เห็ดอ่อน ตุ่มเห็ดอ่อน หน่อย อืม นี่เห็ดแกงได้นี่ จุ่มเห็ดตัวนี้
บ่ บ่แม่น
โอ้ยเห็ดดอกคือดอกใหญ่งามเถอะพี่น้องเอ้ย เห็ดบนดอกนี่ เห็ดปลายขาว ซุปดอกเดียวก็อิ่มตัวนี้ พี่น้องดอกพวกคุณแขน มันสิเป็นย่อยออกมาจังสิล่ะนี่ มันก็สิบานบานแล้วก็สิเป็นหมาก เป็นพวงเลยคุณดอกมัน กินได้กินได้อยังได้พี่น้องนี่บานก็กินได้แต่ว่ามันถึง สิคูออกจากอันนี้มันแน่ มาหอนเหี้ยนเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะนี่เทออกกระต้านี่ล่ะ เฮ็ดใบขาวแน่เฮ็ดหลังเขียวแน่ เฮ็ดเพิงก็บ่ได้หาหรอกพี่น้องก็สิบ่ออกก็คือหาเบิ่งข้าวหนึ่งฝนตกเปียกเบิด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยพี่น้องเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆขอบคุณหลายๆจ้า